สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อเซียนเฒ่าเป็นเป้านิ่ง วันนี้แฟนคลับผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับมาขอปะทะกับเซียนเฒ่า กระดานที่หนึ่งเลยนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แฟนคลับผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม ขอเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ทดสอบฝีมือ ดูทิศดูทางของเซียนเฒ่า ว่าเซียนเฒ่าจะมีอะไร น่ากลัวขนาดไหนติดตามชมไปตามนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังให้กำลังใจครับ นะครับ ทิศทางของเซียนเฒ่า ก็หลายๆท่านก็เริ่มรู้แล้วครับว่าเดินอย่างไรเซียนเฒ่า จะจนมุมหรือเข้าที่เข้าทาง เข้าที่เข้าทางไม่ถูกนะครับ อืมนะครับนี่ลักษณะนี้เซียนเฒ่า เปิดให้กินแล้วนะครับ ดูนะครับ เซียนเฒ่าเข้ามาอย่างนี้ใครๆก็จับได้นะครับเซียนเฒ่าอย่างนี้นะครับ มากระดานอย่างนี้ กับผู้ไม่ประสงค์ออกนามก็ยิ้มแล้วครับ ก็กำลังจะเดินเข้าฮอต เข้าฮอตแล้วครับ เซียนเฒ่าก็ไม่มีอะไรที่จะทำก็ต้องเข้าฮอตเหมือนกัน เข้าไปดูไปถูกฆ่าแล้วครับ เรียบร้อยแล้วฮอตของเซียนเฒ่า แล้วหมากที่เหลืออยู่ ก็จะมีภาษีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เซียนเฒ่า ลำบากนะครับ ถือว่าเป็นเป้านิ่งแล้วคราวนี้นะครับถูกไล่กิน มาอีกก็โดนไล่อีกครับ นี่คือ ทิศทางของเซียนเฒ่าที่หลายๆท่านก็เข้าใจรู้นะครับ มาอย่างนี้ก็ ไล่กินฟรีอืม นี่ครับ ไล่กินฟรีแล้วครับ คราวนี้ก็ เหลือสองตัว นะครับ ก็คงไม่มีที่ไปนะครับเป็นโปนิ่งให้ได้กิน หมดนะครับ กินตัวนี้ก่อนให้กินไหม ให้กินโอ้โหนะครับจบแล้วครับกระดานที่หนึ่งนะครับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามก็สามารถ จัดการเซียนเฒ่า เป็นเป้านิ่งแล้วครับกินเรียบร้อยนะครับกระดานที่หนึ่งขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ไหวๆข้าจะแพ้เด็กน้อยอย่างเจ้าได้อย่างไร เซียนเฒ่าคู่ เรียกว่าคำราม กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรครับ ด่านที่สอง ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณแฟนคลับที่สละเวลา มาปะทะหรือว่ามาทดสอบฝีมือ กระดานที่สองนี้ก็เซียนเฒ่าก็จะลำบากอีกแล้วครับ ถูกจับทางได้อีกนะครับ โดนแล้วครับ ด่านที่สองนี้ กินอย่างนี้ก็เสียอาการนะเซียนเฒ่า เข้าฮอตแล้วนะครับ แฟนคลับ รอสกัดเซียนเฒ่าไม่ให้ผ่านเส้นกลางนี้ผ่านไม่ได้ นี่ครับ เซียนเฒ่าเป็นเป้านิ่งอีกแล้วนะกระดานนี้นะครับไม่รู้จะไปยังไง จะไปได้ขนาดไหน ครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ต้องการประสงค์ที่จะทดสอบฝีมือ ก็สามารถโหลดโปรแกรมนี้ คือหมากฮอตขั้นเทพนะครับ โปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพ หมากฮอสออนไลน์ คนกินแล้วเละเทะแล้วครับ กระดานนี้เซียนเฒ่า สมชื่อคลิปว่าเซียนเฒ่าเป็นเป้านิ่งครับ ขึ้นนำสองศูนย์แล้วครับ เหลวไหลข้าอย่าแพ้เด็กน้อยอย่างเจ้าได้ยังไงครับยังคำรามอยู่สำหรับเซียนเฒ่านะครับ กระดานที่สาม กระดานที่สามครับ เป็นยังไงกระดานที่สามนี้นะครับ เซียนเฒ่าจะแผลงฤทธิ์ตอนไหน อืม ครับ มีพิษสงอะไรแสดงออกไหมสำหรับเซียนเฒ่าในฐานะเป็นเซียนนะครับ เซียนหมากฮอสขั้นเทพ ล่ำลือกันว่าเซียนเฒ่านะใครเล่นไม่ระมัดระวัง โดนกินเรียบนะครับ กระดานนี้ก็จะเป็นอย่างไรนะครับนี่อืม นะครับ กระดานนี้ เซียนเฒ่า ดูดีนะครับ แต่ว่ายังไงก็ แฟนคลับก็เป็นคน นะครับ โอ้กินคนละตัวครับ โอ้โห เข้ากินฟรีแล้วนะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง หมากก็ได้เปรียบทันทีสำหรับแฟนคลับ แฟนคลับที่ไม่ประสงค์ออกนามนะ แต่ว่ารูปเกมก็ยังไม่เป็นต่อ เท่าไรนักนะครับ เพราะว่า หมากฮอตขั้นเทพ เซียนเฒ่าก็ มี ลู่ทางว่าจะได้เข้าฮอตนะครับ นี่ครับ เซียนเฒ่าได้เข้าฮอตนะพิษสงก็ร้ายกาจมากทันทีนะครับ ต้องหาทางป้องกันตัวเองให้ได้ นี่ครับ ต้องหาทางป้องกันตัวเอง ถ้าป้องกันไม่ดีโดนเซียนเฒ่าฆ่านะครับ แฟนคลับของมหาเก้าก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อืม คงจะมีการเส้นกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เดินออกไปอย่างนี้ล่อให้เซียนเฒ่าออกมากิน กินไหม อ้าว กินนะครับ กินก็เปิดทางให้ได้เข้าฮอตนะครับ อืม นี่ครับ ถ้าเข้าฮอตได้ก็เสมอกันนะครับ หรือไม่ก็ เดินไปสักระยะหนึ่งนะครับ ทำอะไรกันไม่ได้ก็เสมอกันอยู่ดีนะครับ ก็เหลือแต่ฮอตอีกตัวที่เดินไปเดินมาอยู่นะครับ นี่ครับ ดูเกมเสมอกันแล้วครับ อืม ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ อืมครับ เสมอกันครับ กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย โอ้โห นะครับ กระดานเมื่อสักครู่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย เป็นอย่างไรครับ กระดานนี้เส้นทางนี้ก็ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วที่เซียนเฒ่าจะต้อง เอาตัวรอดให้ได้นะครับ ถูกบังคับให้กิน นะครับ ถูกบังคับให้กินอีกครับ โอ้โหลงมาอย่างนี้ก็โดนอีกแล้วครับเซียนเฒ่า โดนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเดินอย่างนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจหมากฮอสขั้นเทพ เกมหมากฮอสขั้นเทพนะครับที่ ชมมาให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจทั้งผู้เล่น ให้กำลังใจเจ้าของช่อง นะครับ ผู้เล่น มีคนชมก็มีกำลังใจ ถามถ่ายว่ามีแฟนคลับติดตามดีไหมนะฮะเราก็บอกตามจริงนะครับมีคนติดตามเยอะนะครับ มาส่งเสริม หมากฮอต เกมกีฬาหมากฮอต นะครับให้ยัง มีอยู่นะครับ ถ้าไม่มีการเล่นและไม่มีการดูแล้วก็ เกมหมากฮอตก็คงจะหายไปจากระบบนะครับ โอ้กระดาษนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรพลิกสถานการณ์นะครับ เซียนเฒ่า เป็นเป้านิ่งอีกกระดานหนึ่งนะครับแบบนี้ ขยับผ่านเส้นกลางนี้ไม่ได้ ครับก็จะมีหมากฮอส ขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์เสนอต่อผู้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมาอย่างนี้ก็กินฟรี ใกล้นะครับใกล้จุดจบแล้วสำหรับเซียนเฒ่านะครับ จบนะครับจบเกมชนะขาดลอย สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ